สวัสดีครับพี่ๆนะครับเดี๋ยวมาดูมีดกันนะครับรีวิวสั้นๆนะครับ อันนี้จะเป็นรีวิวสั้นนะเดี๋ยวผมจะบอกราคาเลยนะครับผมมีดนะครับจะมีเราอยากได้สันกี่มิลนะครับ2มิล3มิล4มิล5มิลเราบอกผมเลยนะครับมีดแรกจะมีแค่สูงสุด4มิลนะครับ เดี๋ยวค่อยลงละเอียดค่อยถามผมนะครับค่อยมาแชทถามผมหรือโทรคุยกับผมก็ได้นะ สเปคนี้นะไออย่างนี้ไม่มีนะครับอันนี้มันพิเศษนะครับ750 บาทนะครับ รุ่นแร่6นิ้วผิวขาวด้ามพยุง <laughs> ปินนะครับ แร่6นิ้วผิวขาวด้ามไม้พยุงนะครับ750 บาทนะครับราคาที่ผมแจ้งรวมส่งปลายทางนะครับพี่ๆนะ ตัวนี้ก็750 บาทนะครับเห็นไหมรุ่น6นิ้วนะครับ750 บาทนะครับ นี่รุ่น7นิ้วนะครับ ตัวนี้800 บาทนะแพงกว่ากัน50 บาทนะ800 บาท อยากได้ถูกกว่านี้ใส่ไม้ประดู่นะ เนี่ยใส่ไม้ประดู่มันจะถูกลง100เลยนะค่อยบวกลบคูณหารเอานะครับพี่ๆนะ ตัวนี้800 บาทนะครับนี่รุ่นเดียวกันนะความยาวแต่ท้องเล็กลงนะ เพื่อความเฟี้ยวในการปาดครับ800 บาทนะครับ เล่มนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับผม700 บาทนะครับ เป็นด้ามตรงเล่มแรกที่ผมทำนะเล่มแรกที่ผมทำขายด้ามตรงนะ ตัวนี้900 บาทนะครับรุ่น10นิ้วนะครับ10นิ้วจะเป็นท้องเล็กนะพี่ๆนะ10นิ้วจะไม่มีท้องใหญ่นะครับ ตัวนี้9นิ้วนะครับยังเป็นท้องใหญ่อยู่เห็นไหม9นิ้วจะมีรุ่นนี้นะนี่10นิ้วนะครับ อันนี้800 บาทนี่900 บาทนะถ้าใส่พยุงเล่มนี้1,000นะครับนี่พยุงเนี้ยดำๆเนี่ย สวยๆเนี่ยขลังๆเลยนะครับ1,000นะครับเล่มนี้จาก800จะเป็น900นะถ้าใส่พยุงนะ ลิ้นพันโอ้ย ช่างกลัวไม่ได้พูดกลัวคนอื่นแย่งพูด ตัวนี้1,000 บาทนะครับด้ามพยุงนะ รีบๆซื้อนะครับปีหน้า1,100นะครับ ปีหน้า1,100นะนับเป็นนิ้วนะครับนิ้วละ100 บาท10นิ้วนะครับด้ามพยุงด้วยนะครับ1,000 บาทรวมส่งเรียบร้อยนะครับ อย่างถูกนะครับ ตัวนี้900 บาทนะครับสำหรับด้ามประดู่ไหม รุ่นเดียวกันนะครับแต่ใส่ไม้ประดู่จะถูกลง100นะจาก1,000ก็เป็น900นะครับ ตัวนี้600 บาทนะครับเชฟ5นิ้วนะ มันจะมี4นิ้วด้วยนะอยากใครชอบ4นิ้วก็สั่ง4นิ้วนะ4นิ้ว550 บาทนะครับ ตัวนี้คิริสเกะนะครับ คิริสเกะด้ามกลมนะครับ7นิ้วตัวนี้700 บาทนะครับถ้าเป็นด้ามพยุงก็800นะพี่ นี่ด้ามแปดเหลี่ยมเป็นอย่างนี้นะ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นตัวผอมนะนี่มันตัวอ้วนนะครับเรียกเอาชอบตัวอ้วนหรือตัวผอมนะ ตัวนี้เชฟ7นิ้วครึ่งนะครับ ตัวนี้ราคา850 บาทด้ามพยุงนะถ้าใส่ประดู่750 บาทพี่นะ ตัวนี้เหมือนกันนะครับตัวนี้ไม่มีเจ้าของนะ ใครชอบลองทักมาดูก่อนนะเผื่อยังอยู่นะครับตัวนี้ 810 บาทเท่ากันนะแต่ ใครสั่งทำอยากได้ยาใครชอบด้ามยาวบอกผมเลยนะผมจัดด้ามยาวให้นะครับราคาเดียวกันพี่ๆนะไม่ต้องคิดมากเลย 1 2 3 3เล่มนี้ไม่มีเจ้าของนะครับเล่มละ900 บาทนะครับด้ามพยุงนะครับ ตัวนี้เป็นกิวโตะนะครับสัน2 มิลนะ1 2 3เนี่ยเป็นสัน2 มิลตัวบางนะครับน่าใช้มากนะครับ บางเฉียบนะครับ ตัวนี้คิริสเกะเหมือนกันนะครับ8 นิ้วนะครับ900 บาท นี่ก็900 บาทนะครับชอบแบบไหนนะครับ เล่มละ900เหมือนกัน8 นิ้วด้วยกันทั้งคู่นะครับเป็นตัวใหม่ที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่นะ ตัวนี้เชฟ6 นิ้วนะครับผม ตัวนี้ ตัวนี้700 บาทนะ6 นิ้ว ถ้าใส่ไม้ประดู่นะ ไม้ประดู่สีอย่างนี้นะพี่ มันก็จะเป็น600 บาทเท่าใบมีดมันนิ้วละ100นะครับคิดง่ายๆเลย ตัวนี้ก็เหมือนกันนะ ชอบผิวดำผิวขาวบอกผมเลย ตัวนี้ก็เหมือนกันนิ้วละ100แต่ว่าตัวนี้เป็นเดบะนะครับ เล่มนี้7 นิ้วนะครับ800 บาทด้ามไม้พยุงนะถ้าเป็นไม้ประดู่ก็700 บาทนะพี่ ตัวนี้เป็นคิริสเกะตัวผอมแล้วกันนะฮะ เรียกมันว่าตัวผอมก็ได้นะหรือว่าแคปรูปมานะครับ ตัวนี้6 นิ้วก็600 บาทใส่ไม้พยุงแบบนี้700 บาทนะครับเนี่ยเหมือนกันนะครับ เล่มละ700 บาทนะครับพี่ๆสนใจเล่มไหนแคปรูปมาให้ผมดูเลย แคปรูปมาเลยแล้วก็ จำราคาจำชื่อมันก็ได้แต่ว่าถ้าแคปรูปมานี่ผมก็รู้แล้วแหละ นะครับว่ารุ่นไหนรุ่นไหนนะครับรุ่นไหน แต่ว่าไอ้6 นิ้วกับ7 นิ้วเนี่ยพยายามบอกผมด้วยนะ เนี่ยบางทีถ้าผมดูไม่ออกผมอาจจะดูเป็น6 นิ้วก็ได้เนี่ยถ้ามันมาเดี่ยวๆเงี้ยนะ ถ้าสมมติแคปมาเดี่ยวๆก็บอกผมด้วยว่าอยากได้7 นิ้วหรือว่า6 นิ้วนะ ชอบรุ่นไหนแคปไว้เลยนะแล้วก็ส่งมาให้ผมเดี๋ยวผมจะบอกราคาให้อีกต่างหาก ถ้าใครยังไม่เข้าใจราคามันนะครับ ปรับขึ้นลงได้100ถึง150นะขึ้นอยู่กับด้ามแล้วก็สีผิวของมีดนะ เฉพาะมีดแล่นะครับ ไอ้พวกนี้สีผิวอะไรก็ ราคาเดียวกันนะ ด้ามขึ้นลง100 บาทนะครับ ชอบตัวไหนแคปรูปมาให้ผมเลยนะพี่ๆนะ เดี๋ยวผมทำให้นะครับรอประมาณ15 วันถึง1 เดือนนะครับพี่ นะครับโอเค นะครับขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับโชคดีนะครับร่ำรวยคิดอะไรก็ได้สมปรารถนานะครับ คิดเงินให้ได้เงินนะครับคิดทองให้ได้ทองนะพี่ๆนะ แอบรักใครชอบใครก็ขอให้สมปรารถนานะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่ๆ